你好，你们好吗？สวัสดีค่ะเด็กๆ นี่老师ซินซินเองนะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ今天我们要一起来学习中文โอเค วันนี้เริ่มเรียนบทที่หนึ่งก่อนนะคะเด็กๆ บทที่หนึ่งก่อนนะ第一课第一课บทที่หนึ่งก่อนนะคะ บทที่หนึ่งคือสิบเอ็ดถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเลขนะคะ十一二十สิบเอ็ดถึงยี่สิบเธอปีที่แล้วพวกเราเคยเรียนคำหนึ่งถึงสิบแล้วอ่าวันนี้เราจะมาเรียนสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะเด็กๆ十一二十 <laughs> โอเค เด็กๆเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ生词สิบเอ็ดนะคะ เด็กๆมาอ่านพร้อมๆเหล่าชื่อเลยนะคะ อ่านพร้อมๆเหล่าชื่อ十一十一十一十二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 คือสิบสอง十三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 คือสิบสาม十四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 คือสิบสี่十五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 คือสิบห้า十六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 คือสิบหก十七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 คือสิบเจ็ด十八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 คือสิบแปด十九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 คือสิบเก้า二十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 คือยี่สิบโอเค เราเรียนถึงเราเรียนสิบเอ็ดถึงยี่สิบเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ งั้นตอนนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมๆเหล่าชื่ออีกรอบนึงนะคะ พูดเสียงดังๆ อ่านตามเหล่าชื่อรอบนึงนะ十一อ๋อเอามือออกมาด้วยนัดพร้อมๆเหล่าชื่อนะ十一十一十二，十二，十二，十三，十三，十三，十四，十四，十四，十五，十五，十五，十六，十六，十六，十七，十七，十七，十八，十八，十八，十九，十九，十九，二十，二十，二十，เก่งมาก真棒练一练หนังสือหน้าที่สองนะคะ เด็กๆ เรามาโยงเส้นจับคู่พร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ อันนี้อ่านเอ่อนัดพร้อมๆเหล่าชื่อนะแล้วก็เราค่อยมาโยงเส้นพร้อมๆกันนะคะอืมนัดพร้อมๆเหล่าชื่อค่ะโอเค一二三四五六七八九十十一อ่า十一มีสิบเอ็ดใช่ไหม十一十一อยู่ไหนนะเด็กๆอืมเรามาโยงเส้นกันอยู่นี่ค่ะ十一ต่อมาเรามานับไอติมนะคะ เรามานับไอติมโอเคลองดูนะ一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九十九ไอติมมีสิบเก้า十九งั้นเด็กๆ ตอนนี้เรามาโยงเส้นสิบเก้าที่นี่นะคะ十九เก่งมากเลย เรามานับนับเอ่อลูกอมนะคะเออเรามานับลูกอมอีกทีเรามาดูลูกอมนะ一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十二十อืม二十ลูกอมมียี่สิบอืม二十ยี่สิบอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ลูกอมอยู่นี่ยี่สิบงั้นต่อมาเรามานับอันนี้นะคะอืมเรามาดูว่ามีเท่าไหร่นะเรามานับหน่อย一二三四五六七八九十十一十二十三สิบสาม十三十三งั้นเราลองยกเส้นอยู่นี่ค่ะงั้นเรามาดูเค้กเค้กมีเท่าไหร่นะคะเด็กๆเรามานับเค้กหน่อย一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十六十六อืมเค้กมีสิบหกนะคะงั้นก็ยกเส้นไปเหลือสิบหกละอืมโอเคเด็กๆมาอ่านตามเราชื่อพร้อมๆกันนะคะ十一十一十三十三十六十六十九十九二十二十真棒เก่งมากงั้นเรามาดูต่อมาเด็กๆเรามาดู数一数หนังสือหน้าที่สามเรามานับตัวเลขนะคะ数一数เรามานับพร้อมเรามานับพร้อมๆกันนะคะพร้อมๆกันโอเคอันนี้เยอะนิดหน่อยโอเคเด็กๆเรามานับเหมือนเมื่อกี้เลยนะตัวนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเขาหาได้หนึ่งหนึ่งอันงั้นตัวนี้เราต้องไปหาสิบสอง十二สิบสองเรามาเอาสีอะไรนะเด็กๆเราเอาสีแดงเนาะอืมเราไปหาสีสิบสองตอนนี้เราไปหาสิบสองนะ十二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 อ๋อนี่หนึ่ง十一แล้วก็二三十二十二อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อีกอัน四หนึ่งสองสามสี่สิบสองทั้งหมดมีสี่อันงั้นที่นี่เราก็ต้องเขียนว่า四สี่เขียนเลขสี่ที่นี่นะเด็กๆสี่四อืม四ต่อมาเรามาหาพร้อมๆกัน十五十五เราไปหาสิบห้าเราเอาสีฟ้านะอืม十五十五สีฟ้าเอาไม่เอาสีฟ้าดีกว่าเอาสีฟ้าเข้มอืม十五十五เราไปหาสิบห้านะคะ十五十五十五อยู่ไหน十五十五อ๋อที่นี่มีอันหนึ่ง十五一แล้วก็เออ三โอ้มีแค่สามเองสิบห้า十五มีสามนะคะเด็กๆงั้นเรามาเขียนลงมาที่นี่เขียนเลขสามอืมเขียนสามนะคะสามต่อมาเด็กๆเรามาหาสิบหกนะคะสิบหกเอ่อเอาสีชมพูเนาะสิบหก十六十六ไปหา十六อ๋อที่นี่อีอันหนึ่งหนึ่งละ十六อ๋อสองอืมแล้วก็สามสี่ห้าหกว้าวสิบหกสิบหกมีตั้งหกอันเลยอะ十六งั้นที่นี่เรามาเขียน六六六อ่า六六นะเด็กๆ六ต่อมาเรามาหาพร้อมๆกันสิบเจ็ดอ่าเรามาหาสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ด十七อยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อที่นี่มีอันหนึ่ง十七一十七二十七三十七อ่ามีสามอัน三三งั้นที่นี่เขียนสามอืมสามนะคะอ่า三三ที่นี่สิบเจ็ดเรามีสามอืม三เด็กๆเขียนเอ่อสิบเจ็ดช่องสิบเจ็ดนี้เขียนสามโอเคนะคะอืมที่นี่สิบเจ็ดคือมีสามต่อมาเราไปหาสิบเก้าสิบเก้านะคะสิบเก้าสิบเก้ามีกี่อันนะเรามาดูอีเออสิบเก้าสิบเก้าอีเออ三โอ้อ๋อ四มีสี่อ่ามีสี่อัน四มีสี่อันที่นี่เราก็เขียนสี่งั้นเหลืออีสิบงั้นเราไปดูอีสิบนะอีสิบมีกี่อันนะเอาสีเหลืองเนาะอีสิบเอาสีเหลืองอีสิบอันนี้หนึ่งสองสามสี่มีสี่อันเหมือนกันอีสิบมีสี่อันอืมโอเคเด็กๆหาเสร็จแล้วนะคะอืมโอเคงั้นเขียนตามเหล่าชื่อนะเขียนตามเหล่าชื่อค่ะเด็กๆเขียนตามเหล่าชื่อนะเจินปังต่อมาเรามาเล่นกิจกรรมกันนะคะอืม เด็กๆ ตอนนี้เอามือออกมา เอามือออกมานะ เอามือออกมา เออเราเอามือออกมาแล้วก็มาดูหนึ่งถึงสิบอ่ามือใช้ยังไงนะคะเอออย่างเช่น 一一二二三三四四五五六六七七八八九九十十เรามาเล่นอีกทีนะคะ一一二二三三四四五五六六七七八八九九十十เก่งมาก เล่นเป็นแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ <laughs> โอเค งั้นตอนนี้เอ่อหนึ่งถึงยี่สิบนะคะหนึ่งถึงยี่สิบเอ่อเพราะว่าหนึ่งถึงยี่สิบเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆมาอ่านพร้อมๆเราเสียรอบหนึ่ง一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十เก่งมาก นับเป็นแล้วนะ งั้นตอนนี้老师จะมาย้องเส้นหนึ่งถึงยี่สิบนะ เด็กๆเรามาย้องพร้อมๆกันนะคะ นี่เอ่อไก่ตัวนี้เราต้องไปหาดูไก่ตัวนี้นะคะเอองั้นเรามาดูเอ่อย้องเส้นพร้อมๆ老师นะ一二三四五六七八九、十、十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八、十九、二十 อืม นี่ไก่ไปหาเพื่อน อืม ใช่ไหมคะ อืม一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十เก่งมากเลย เราหาเพื่อนเสร็จแล้วนะคะ下课เลิกเรียนแล้วนะคะ วันนี้เรียนถึงนี้นะคะเด็กๆ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ再见。